ร้อยห้าสิบสี่ระหว่างการแข่งขัน ได้แก่ทีมโอมาลาเอฟซีครับพบกับตะแบกยูไนเต็ดครับ ลงสนามนะครับสำหรับคู่ชิงชนะเลิศเพื่อเป็นตัวแทนของอำเภอบ้านโฮ่ง ในการแข่งขันฟุตบอลมวลชนที่เจ็ดประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ ในเสื้อสีม่วงครับกางเกงดำครับได้แก่ตะแบก หมายเลขเก้ากรรมนาถดอกดวงหมายเลขสิบสองภูมินมาใจวงหมายเลขสิบสามสุ พันนันทึกศรีหมายเลขสิบห้าปิยพงศ์อุปละ หมายเลขสิบหกครับสมชายแสนวงหมายเลขสิบเจ็ดครับจักรพันธ์หวันห่อ และนักเล่นของแบกยูไนเต็ดครับหมายเลขหนึ่งครับ Pramote Srisuwannophakul หมายเลขสองครับสงกรานต์พงธรรม หมายเลขสามสิบสามครับพงศักดิ์กันทิยะ หมายเลขห้าครับนนทวัฒน์สายทองหมายเลขหกครับกิติการแสนคงหมายเลขเจ็ดณัฐพงษ์วรรณพิระหมายเลขแปดกิติพงศ์ศรีวิชัยหมายเลขสิบพัฒนพงษ์มูลนำ หมายเลขสิบสี่สราวุธ บุกจากทางทิศใต้ไปทิศเหนือครับเริ่มต้นขึ้นแล้วครับสำหรับคู่ชิงชนะเลิศ ได้ฟาวครับสำหรับ ทีมโอมละนะครับในชุดดำนะครับ บอลยังอยู่กลางสนามครับ ตะแบกยูไนเต็ดครับหมายเลขยี่สิบเอ็ดคณานนท์มณีทองให้กับกิติการแสนคงครับหายบอลไปด้านขวาครับให้กับชัยสมภารครับหมายเลขสิบสี่ ให้นนทวัฒน์สายทองครับหมายเลขห้า ครูนี้ไม่เคยเจอกันนะครับ มาเจอกันในรอบชิงชนะเลิศครับ ออกหลังไปแล้วครับเป็นลูกเตะมุมของทีม ตะแบกยูไนเต็ดครับ เมนครับโยนขึ้นมาครับ ยังไม่พ้นครับธนวัฒน์ตัดได้ เกียรติพงศ์ครับ ตัดบอลขึ้นมาทันไม่ทันครับคณานนท์ภูมิน โอ้โห เลิกออกไปเรียบร้อยครับเป็นลูกตั้งเตะจากเขตประตู เอาครับนวมินทร์แย่งได้ ลงไปหนึ่งโอ้โห บอลยัง อยู่ที่ผมลาครับยิงทันทีครับโอ้สิบห้าครับ จะพงให้ไปกับภูมินทร์ ภูมินมาที่นวมินทร์นวมินทร์ให้สมชายสมชายชิปต่อจะให้กับสุบันครับไม่ตรงครับกิจการหนุนกลับไปที่ เตะมุมครับตองโอมาลาเอฟซี โยนขึ้นมาครับมงได้ไม่ได้แย่งกันมง ชิปลูกนี้โอ้โห ช่วยกันมงได้อยู่ครับโอ้ยิงด้วยซ้ายที่เฉียดเสาออกไปครับโอ้ นิดเดียวครับนิดเดียว เป็นลูกครับทุ่มมาโอ้เกียรติพงศ์ครับช่วยสกัดไว้ได้ บอลยังอยู่ที่ธนวัฒน์ครับ ธนวัฒน์ให้กับคณานนท์ครับ จะแตะหลบไปเองครับคณานนท์ โยนมาลูกนี้ครับทันไม่ทันครับสิบสี่สลาวุธ ยิงด้วยซ้ายลูกนี้โอ้โห สุบันช่วยเซฟมาได้กรรมการชูเวลาแล้วครับทดเวลาบาดเจ็บครับสามนาทีครับ ขณะนี้อยู่ในช่วงท้ายเกม โยนเลยครับ จักรพันธ์หวังง้อลึกมาถึงนวนนท์ครับได้ไม่ได้ ยิงตรงนี้ครับ เป็นโอกาสสุดท้ายครับโยนต่อยดีครับโอ้ ที่นวมินทร์ครับนวมินทร์ให้ศิริศักดิ์ศิริศักดิ์ไหลคืนให้กับภูมินทร์ ภูมินทร์ล็อกหนึ่งจังหวะสองจังหวะครับ ยังไม่โยน จะไปเองครับเกียรติพงศ์เข้ามาแย่งภูมินทร์ยังได้ โยนขึ้นมาครับเข้ามือผู้รักษาประตูครับ Pramote Srisuwannophakul รับไว้ได้ครับ กว้างมาลงนี้ก็หมด เวลาการแข่งขันครับโอ้โห สมศักดิ์ศรีครับ ผลปรากฏว่าตะแบกยูไนเต็ดครับเฉือนชนะโอมาละเอฟซีครับด้วยสกอร์
โอ้โห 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 คือตำนานนักรบ คือตำนาน เจ้าแม่จามเทวี นักรบ ผู้ยิ่งใหญ่ และจะไปให้ไกลสุดตา ลำพูนมาเพื่อชัยชนะ แม้จะยากเย็นสักเท่าไร ลำพูนมาจะไม่ยอมแพ้ และจะสู้จนนาทีสุดท้ายโอ้โห โอ้โห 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 คือตำนานนักรบ คือตำนาน นักสู้ราชันโคคา นักรบ ผู้ยิ่งใหญ่ และจะไปให้ถึงขอบฟ้า ลำพูนมาเพื่อชัยชนะ แม้จะยากเย็นสักเท่าไร ลำพูนมาจะไม่ยอมแพ้ และจะสู้จนนาทีสุดท้าย ปูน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 บอลลำปูนมาแล้วเนอ แดงฟ้าและขาวหมู่เฮาลำปูน แดงฟ้าและขาวบอลลำปูนมาแล้ว ลำพูนมาเพื่อชัยชนะ แม้จะยากเย็นสักเท่าไร ลำพูนมาจะไม่ยอมแพ้ และจะสู้จนนาทีสุดท้ายลำพูนมา เพื่อชัยชนะ แม้จะยากเย็นสักเท่าไร ลำพูนมาจะไม่ยอมแพ้ และจะสู้จนนาทีสุดท้าย โอ้โห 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 ลำพูนวอเรียร์ โอ้โห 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 คือตำนานนักรบ คือตำนานเจ้าแม่จามเทวี นักรบ ผู้ยิ่งใหญ่ และจะไปให้ไกลสุดตา ลำพูนมาเพื่อชัยชนะ แม้จะยากเย็นสักเท่าไร ลำพูนมาจะไม่ยอมแพ้ และจะสู้จนนาทีสุดท้ายโอ้โห โอ้โห โอ้โห โอ้โห